แต่คุณแต่คุณรู้จักคำสุภาษิตไหม
รู้
รู้จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวแม่ลองถามดูนะ ช้างตายทั้งตัว ช้างตายทั้งตัว
เออตายที่ไหนแม่ตายที่ไหนแม่
ตำน้ำพริก
เผ็ดมาก
ไหนบอกรู้ เอาใหม่อ่ะเอาคำใหม่ อันนี้ไม่รู้ใช่ไหม คนล้ม
ก็ดึงเขาขึ้นมา
<laughs> รู้จริงไหม
หนูก็รู้จริงสิ
เออ รู้จริงอ่ะ น้ำขึ้น
พายเรือไปพายเรือไป
<laughs> อันนี้รู้จริงใช่ไหม แล้ว เออ <laughs> อะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวแม่คิดกัน เห็นคก
ขึ้นบ้าน
<laughs> เข็นคกขึ้นบ้าน โอเค รู้จริง รู้จริง รู้จริงเหรอ ขี่ช้าง
ก็ช้าตายไปแล้วไงแม่
อะไรนะ
ก็ช้าตายไปแล้วไงแม่
โอ้ ช้างตายไปแล้ว โอ้ รู้จริงเหรอเนี่ย รู้จักคำว่าสุภาษิตหรือเปล่า
รู้สิ
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
ก็ช้าตายไปแล้วไง
<laughs> ขี่ไม่ได้เหรอ เอาใหม่ถ้างั้น เอาใหม่
อีฟัน
มีเรื่องมีอะไรอีกนะ เดี๋ยวแม่นึกก่อน คำสุภาษิต เข้าเมืองตาหลิ่ว
ตาหลิวคือใครแม่
<laughs> ไหนบอกรู้ว่า เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม
ฮะ
<laughs> รู้หรือเปล่า
เออ
ตาหลิ่ว
<laughs>
ไหนทำตาหลิ่วให้ดูสิ หันหน้ามาทำตาหลิ่วให้ดูหน่อย ไม่เหรอตาหลิ่วเอาใหม่ ช้างตายทั้งตัว ช้างตายทั้งตัว
เออตายที่ไหนแม่
ไม่ ช้างตายทั้งตัว เอาใหม่ถ้างั้น ตำน้ำพริก ตำน้ำพริก
เผ็ดมากมาก